สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองไปนะครับ
เดี๋ยวทรงผมใหม่
อยู่ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้มาพ้อพบกับพ่อเอกดีโดอดิศักดิ์เอ้าไปมื้อใดอ่ะ
โอ้คือได้ทรงผมใหม่แต่ว่า ไปวันที่สามครับพี่น้องวันที่สาม
ที่สามที่จะฮอดนี่บ่
พฤศจิกา
โอ้อีกโดนอยู่
ได้ลำน้ำ
มันไปได้ไปน้ำวงไงหลายนี่มื้ออยู่
ได้ได้ ได้ได้ได้ลำน้ำหมู่อยู่
ได้ลำน้ำหมูอยู่
เออแต่ว่าจักสิโดนหรือสิหน่อยอันนั้นก็
เอาก็ตามดะ
ว่าไปตามเนื้อเรื่อง
แม่นไปก็ทหารก็ไปบ่โดนดอกแล้วก็กลับขึ้นมาคือเก่า
เออมั่นใจตัวว่าบ่ได้ไปโดน
เออแม่แม่นเอาเราเห็นบ่พระเอกบอมแม่นบ่
เออว่าจังว่า
เออจังซั่นล่ะ
ว่ากันไปตามเนื้อ
นี่พ่อเอกดีโดนะครับพี่น้อง
ตามเนื้อผ้าเนาะ
แม่นครับ
ฮอดจั่งใดก็จั่งว่ากัน
โอ้สวัสดีครับครับโอ้
มีแต่ช่องยูทูบเบอร์นี่
<laughs> ครับ ยูทูบเบอร์
ช่วงผมใหม่ว่าช่วงผมใหม่โคตรเท่ไปก็สิได้ไปตัดจังซี่แหละคิดว่า
โอ้โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่โอ้พ่อเอกโลโก้
สวัสดีช่องจ่าอ้อกนะครับ
ครับ
อ่าเพชรลำเพลินครับผม
แม่นครับนี่
มีข่าวดีครับข่าวดีวันนี้เสียงสะออนรับงานเพิ่มนะคะสิบสี่เมษายนปีหน้านะคะ
โอ้นางเอกฟิล์มโอ้เรางามตลอดกาลอีหลีพี่น้องนางเอกฟิล์มอีหลี
น้องหมิวมาถึงแล้วนะคะน้องลามาสวัสดี
เอ้า
ค่ะมาช้าแต่มานะ
โอ้สวัสดีครับนี่
สวัสดี
บ้านนอกเรียนนะครับพี่น้องบ่ได้มา
สวัสดีแม่น้อยเยอรมันนะคะ
ครับนี่ครับ
สวัสดีพี่น้องครับผมลูกบอลพี่เขียวมาพบพอกันแล้วนะครับน้องหมิวมาฮอดแล้วนะครับ
นะครับนี่น้องมิวมาแล้ว
เดี๋ยวผมพายางเด้อแม่เด้อ
มีอันนั้นมาฝากบ่น้อเนาะ
นี่เป็นลังเลยค่ะ
น้องหมิวมาถึงแล้วนะครับ
โอ้ซาลาเปาบอกโอ้ขอบคุณครับนี่
เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนกับพี่น้อง
โอ้
ลาเอากระเป๋าสีดำในคลองพ่อให้อายเนี่ย
แล้วก็พระเอกของเราอยู่ครับคุณครับกำลังถ่ายคลิปอยู่พี่น้องไลฟ์สดอยู่
นี่ครับ นี่โอ้สุดยอดครับ
น้องลามาแล้วครับเดี๋ยวหน่อยน้องพักผ่อนไปเด้อแป๊บนึงครับ
กลับมาเดี๋ยวน้องพักผ่อนก่อนนะครับครับผม
ต่อไป
นี่เลยนะยางมันยังกันอยู่ตามบอก
นะครับก็บรรยากาศรอบๆบริเวณสำนักงานครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งนะครับเอ้าโอ้ครับลุงตู่
เอาเดี๋ยวครับมันยังอีกสัก
เอาเชฟเชฟเชฟชิปไหม
คลิปยังอีกเอา
โอ้ยมันหล่อเช็ดคนคักเนาะเอาเอา
คือหู้ว่าหู้อันนี้เลยเส้นเงินเขาเรื่อยเลย
รถ เปียง
เขาเขาสิเขาสิเฮ็ดหยังนี่หูจักเบิด
หูจักตัวแผนข่อยแผนนังเสียข่อยใช้มาก่อนแล้ว
อ่า แบบเพิ่น โอ้ยสัมพ่ออะไรคือหูจักว่า
เออหูจักแล้วโอ้ย
เอาให้จะได้บ่เดี๋ยว
ฮะ
ให้จะได้บ่เดี๋ยวให้ลูกตู้เฮ็ดหยังบ่เดี๋ยว
อ่ะลุงตัวกลับไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีแนวเฮ็ดคอนเทนต์อยู่
เอามีอยู่เป็นบ่
มีมีรอลุ้นรอลุ้นครับ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเจอกันนะพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม ครับผมไปนะครับนะครับครับเอาเย็ดโอ้ยเนาะนะครับกับรอบๆบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศ นะครับครับ อาจารย์นักดนตรี กำลังนะครับใส่มิก โอ้ นี่สวัสดีครับนี่ครับ โอ้น้องนี่นี่เนิร์ดมาแล้วครับสวัสดีครับ รอบเพิ่นในกลุ่มปิดเด้อครับพี่น้องครับมื้อแลงนี้เจอกันแน่นอนนะครับ โอ้เพิ่นนี่เป็นลำวงนี่ครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวเราดังก็นี่
ครับ
สีน้ำหาโตใหญ่
โอ้ยนะ
สีน้ำหาโตมาถ่ายเฮ็ดคอนเทนต์ใหญ่
โอ้ครับครับ
กินข้าวไปเนาะเดี๋ยวออก
กินแล้วครับ
น้องซื้อน้ำมาน้ำ
โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ เอ้า น้องนีน่าครับ ครับกับบรรยากาศรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ โอ้ย ม่วนแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ ครับกับบรรยากาศนะครับ ช่วงแลงๆนะครับพี่น้องครับ
หน้าบอกใจให้กับใจดี
โอ้
ประตูด่ากันเลย
<laughs> นี่พ่อหัดนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนี่สุดยอดนะครับเรา นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พยาบาลทั่วว่าออกมาเยอะแยะ
นี่ครับกับรอบๆนะครับพี่น้องไทยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ